หำหำเกี่ยวหญ้าแล้วเราไป ฝนที่ตกแล้วเด้
ฝนตกจั่งใดแดดก็ฮ้อน เข้าร่มก่อนนะ
ปีนี้ข้าวของเขาก็งามนะหำไปติดต่อจ้างคนงานไว้แล้วบ่
โอ้ย คนงานก็หายาก ค่าแรงก็แพง ทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยง ตกแลงมายังมีน้ำหวานตบท้ายอีก
จั่งซั้นเราสิจ้างรถเกี่ยวบ่หำปีเนี่ย
นาเฮามันล่มเด้พ่อ รถเกี่ยวเขาสิมาให้บ่
อ้ายอ้าย นาหล่มแม่นบ่สิจ้างรถเกี่ยวก็หายากเบิดปัญหาเรื่องนาติดหล่มด้วยรถเกี่ยว DC93G รุ่นใหม่ล่าสุดของเฮาเพราะว่ามาพร้อมกับรูเลอร์หกลูกนำกัน ซอยลดปัญหาการติดหล่มได้ดีเยี่ยม
ฮะ
ฮะ
อีหลีติ
อีหลีติ ปีนี้เราออกรถเกี่ยวจักคันบ่อีพ่อ
พ่อก็คิดคือกันหั้นแหล้ว ฮะมันดีจั่งใดรถเกี่ยวรุ่นนี้น่ะ
อ้ายอ้ายอยากได้รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าบ่ค่ะ รับเชิญรับชมที่คูโบต้าจักรเกษตรยนต์ได้เลยค่ะ มื้อนี้หนูสิมานำเสนอรถเกี่ยวนวดข้าวใหม่ล่าสุด DC93 G KIS ขนาด 93 แรงม้า
จุดเด่นอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้าที่บอกว่ารถเกี่ยว DC93 ของเฮาซอยลุยหล่มได้ดี นั่นก็คือความสูงใต้ท้องรถขนาด 33 เซนติเมตร
และระยะห่างระหว่างตีนตะขาบ 73 เซนติเมตรค่ะ
เยี่ยมเฮ็ดงานได้ต่อเนื่อง ด้วยขนาดความจุถังน้ำมัน 120 ลิตรด้วยกันค่ะ
เฮ็ดงานเร็ว
ได้งานไวด้วยขนาดความกว้างของหน้าเกี่ยวมาถึง 2.4 เมตรค่ะ การบำรุงรักษาเฮ็ดได้ง่ายขึ้น เพราะฝาข้างของเฮาเปิดง่าย เพียงเปิดขึ้นด้านบน ตะแกรงคัดแยกสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ทันที คันโยกควบคุมโตเดียว ซอยควบคุมได้ทุกฟังก์ชัน ซอยให้เฮ็ดงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นจ้า ชุดหัวเกี่ยวเฮาออกแบบมาใหม่ ซอยให้ลำเลียงข้าวได้ดีขึ้น ลดอาการการติดข้อขณะที่เฮาเกี่ยวข้าวแน่นได้ดีจ้าเยี่ยม
เยี่ยม แม่นแล้วค่ะแม่นแล้วค่ะ ถ้าอยากได้รถเกี่ยวคูโบต้าต้องนึกถึงคูโบต้าค่ะ
หลังจากที่ลูกค้ารับรถเกี่ยว DC93G KIS ไปแล้ว ภายใน 2 ปี ลูกค้าจะได้รับบริการตรวจเช็คฟรีทั้งหมด 7 ครั้ง
บ่ว่ารถจะใช้งานอยู่ไสทีมช่างบริการก็สามารถไปบริการลูกค้าได้ถึงที่
หลังจากรถลูกค้าพ้นประกัน 2 ปีไปแล้วเขาก็จะมีโครงการ
เฮาบ่ถิ้มกันเพื่อที่จะดูแลรถลูกค้าตลอดอายุการใช้งาน และจะได้รับส่วนลดอะไหล่สูงสุดถึง 15%เยี่ยม
โปรโมชั่นพิเศษในเดือนนี้เงินซอยดาวสูง แถมทางร้านมีบริการรับตีเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูง ต้องที่คูโบต้าจักรเกษตรยนต์ค่ะ
DC93G คิด เครื่องแฮงเฮ็ดงานไวคล่องตัว เยี่ยม
ฮะอีหลีติครับ
ไป ปีนี้เขาจัดจะทำ
ไปตัวอีพ่อ
เชิญทุกท่านนะคะ ไปพบผู้ใช้งานจริง ของรถเกี่ยวDC93G กันเลยค่ะ
แม่ครับ แม่จั่งใดคือได้ไปออกรถอยู่ทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ครับผม
เพิ่นบริการดี โอ้ยไทบ้านเพิ่นก็มาจองคิวไว้หลายรถคันเดียวสิเกี่ยวทันบ่น้อสิไปออกอีกจักคันซะบ่รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DC93 เยี่ยม
ท่านเบิ่งคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม และเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดข่าวสารต่างๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้พวกเราทั้ง4คนต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย